คักแน่อหลีอันนี้ <laughs> สวัสดีเด้อพักกันเตรียมเสือก็เพิ่นกิดีเนาะ
ไปลุยได้
เออ
คือว่าเตรียมเตรียมว่าหยามบ่
ไป ไปป้นห้านได้ไหม
ไอ้เพิ่นบ่
ป้นห้านได้ครับ
โอ
หิวข้าว้ได้ป้นห้านได้ก็ห้านได้
<laughs> จะเป็นโจรปล้นครับบ่วะนี่
จะลืมบ่ลืมได้ว่ากินข้าวเลยได้เอากินก็กินนี้ข้าวแดงเนาะ
เออ
ยังยังโป๊ะไว้ทานมามันทับทับว่าปองปองหามันลืม
บ่บ่มีอะดู
จะไปป้าตู้จวยได้ป่ะนี่
อ๋อมีแห้ง
ตอนแรกน่ะพากันอ่ามาแวะหาตู้จวยได้ว่าสิ
เออมัน
สิไป
มานอนนี่
ว่าสิไปต่อพี่น้องเนาะ
ไปตอนไหนบ่มาเสีย
บัดนี้อ่าบัดนี้น่ะเฮาคอมเมนต์มา
มี FC เพิ่น
ใส่ข่อยว่า เฮ็ดเฮือนบ่าว บ่าวสวนบ่ทันแล้วคือพากันไปทางอื่นต่อว่าซั่น <laughs> อันนี้คือเฮามามื้อนี้น่ะพี่น้องเนาะจุดประสงค์ก็คือแบบว่ามีเวียกทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮาก็บ่ได้ว่าสิไปช่วยผู้หนึ่งผู้เดียวแม่นบ่ล่ะเฮาก็ต้องเฮาก็ต้องเฮามีหลายครอบครัวหลายทุกข์ยากลำบากขาดแคลนเฮาก็ไปไปเนาะ
เฮ้ยจ้ะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เสื้อกอไว้เบิดทุกคนแหละนะยังบ่จิตใส่ไหมบ่จิต
แม่นแล้วแหละ
เออ
หรือว่าเจ้ามีเสื้อหนังบ่
มีเรียบร้อยแล้วเราตอนนี้เดี๋ยวนะ
ใส่ใส่ ให้น้องจะพ่นไปให้ได้ประตู
ไป แล้วไปซื้อบัตร
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันนั่งพักนั่งเซาตั้งแต่โดนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝนก็ยังบ่ตกฝนก็ยังบ่เซาจักเทื่อเนาะโอ้ยเว้าผิดแหละพี่น้องเอ้ย อ่าพากันนั่งพัก พากันนั่งพักนั่งเซาตั้งแต่โดน รอแล้วรออีกฝนก็ยังบ่ขาดมิดจักเทื่อเนาะอดบ่ได้พี่น้องทางนี้ก็ได้พากันเตรียม อ่าเสื้อเกาะออกมาแต่ละคนเนาะโอ้ยคักแน่อหลีอันนี้ <laughs> สวัสดีเด้อพักกันเตรียมเสื้อเกาะเพิ่นกิดีเนาะ
ไปลุยได้
เออ
คือว่าเตรียมเตรียมว่าหยามบ่
ไปป้นห้านได้ไหม
ไอ้เพิ่นบ่
ป้นห้านได้ครับ
โอ
หิวข้าว้ได้ป้นห้านได้ก็ห้านได้
<laughs> จะเป็นโจรปล้นครับบ่วะนี่
จะลืมบ่ลืมได้ว่ากินข้าวเลยได้เอากินก็กินนี้ข้าวแดงเนาะ
เออ
ยังยังโป๊ะไว้ทานมามันทับทับว่าปองปองหามันลืม
บ่บ่มีอะดู
จะไปป้าตู้จวยได้ป่ะนี่
อ๋อมีแห้ง
ตอนแรกน่ะพากันอ่ามาแวะหาตู้จวยได้ว่าสิ
เออมัน
สิไป
มานอนนี่
ว่าสิไปต่อพี่น้องเนาะ
ไปตอนไหนบ่มาเสีย
บัดนี้ บัดนี้น่ะเฮามาเฉลี่ยเบิ่งเวลาเวลานะ มันก็
ชั่วโมงแล้วนี่
บ่โอเค
สี่โมงล่ะ
โอ้ยสี่โมงแล้วไปบ่รอแล้วสี่โมงแล้ว
อ่า
สี่โมงแม่นบ่รอดบ่ตู้
เออเออจะจะไปหาที่ชุมอยู่กับมืดล่ะ ทำพอที่
<laughs> เออประตูเราผ่านมาเบิดแล้วทางนั้นเนาะ
ซาเคยย่างไปแล้วเด้
อื
เออแล้วแล้ว
ม
บ่บ่ตู้เราก็เคยย่างแต่ที่เด้
อืมอืม
ยังลูกที่รถ
อ่า
มืด
เขาก็ไม่ไปแล้วกันสี่โมงแล้วแล้ว
เพราะว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันฝนตกซี้นะครับว่าสิไปต่อก็ในการอ่าถ่ายคลิปถ่ายทำเราก็มันก็ยากอีกเนาะมันก็บ่บ่นั่นปานใดบ่สะดวก
มึงมึงจะไปต่อ
อืม
คำว่าสิไปมันกระเทินเนาะ
อืม กระเทินน่ะ
ไปเถิน
กระเทินเลยพี่น้อง
ไปไปมืด
บ่บ่ถ้าถ้าหากว่าเฮาไปน่ะมันหนึ่งคืองานเฮามันสิบ่มันบ่
ข้อยย้านน้ำข้อยย้านน้ำมันว่าผายน้ำผายน้ำล้นนี่ก็พอแล้วนะนี่มันบ่ได้มีขัวใด
ได้ อันเชื่อว่าจะนั่นรถเลยว่าน้ำยืนที่อยู่พุ่น
นี่ สี่โมง สี่โมงห้านาทีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันจะไปบ่ได้
สี่โมงห้านาทีเลยติ
ไปก็
เพื่อเฮาไปฮอดพุ่นนี่มันกลัวเลยชั่วโมงหนึงนี่เนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่อยู่โอ้ย
กลัวเลยชั่วโมงหนึงไป
ขี่รถจักรไปประมาณว่าสองสองชั่วโมงปลาย
อ่า
จะหอด
พอดีว่าสี่ห้าหก
พอดีค่ำ
อืมทางยาก
พอดีค่ำเด้
หกโมงปาโต
เราคิดเลย
อ่า
หกโมง
แล้วก็มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาใส่ข้อยว่าเฮ็ดเรือนบ่าวบ่าวสวนบ่ทันแล้วคือพากันไปทางอื่นต่อว่าซั่น
โอ้
<laughs> อันนี้คือเรามามื้อนี้น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจุดประสงค์ก็คือแบบว่ามีเวียกทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเราก็บ่ได้ว่าสิไปช่วยผู้หนึ่งผู้เดียวแม่นบ่ล่ะเราก็ต้องเราก็ต้องเรามีหลายครอบครัวหลายทุกข์ยากลำบากขาดแคลนเราก็ไปไปเนาะ
ครับกับหนึ่งคืออันน่ะ
อ่า กับกับผู้ใหญ่ก็มอบเวียกให้ทางทีมงานเนาะเออไปหาเคสเคสนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยพากันไป
แม่นๆ
แต่ว่าไปก็ใช้คำว่าสิไปแต่อ่าผู้หนึ่งผู้เดียวก็บ่ได้ซี้หั้นนะเราต้องนัดกันหรือว่าชวนกันไปปกติเราก็บ่ได้ค่อยไปนำกันแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
เฮาเบิ่งระยะทางแล้วก็การไปการมาเฮาเออคันสิไปหน่อยคนนี่ย้าน
อ่า
มันบ่รอด
อ่าบ่อยากบ่อยากให้ไปปานใด
คือเอาง่ายๆก็เราเราไปน้อยคนมันบ่ได้มันมันทางมันนั่นน่ะ
อืม
แม่นทางมันเปลี่ยวแน่
นะอ่า กับอีกอย่างเราก็บ่ค่อยได้มาทางเขตนี้แหน่เราก็ย้านเนาะ
ยากแล้ว
อ่า
มันเป็นผู้เดียวมันบ่ได้
มันเป็น ชน ชนบทแล้วก็เป็นมันบ่แม่นถิ่นเฮาที่เฮาเคยมาหั้นนะพี่น้อง
อ่าแม่นๆก็มันก็คือเว้าแล้วมันบ่บ่คืออันจักสิเว้าแนวใดนะ
แต่ว่ามาน่ะมาได้พี่น้องแต่ว่ามาเป็นทีม
พี่น้องเอ้ย อ่า เออมามาหลายคนสิไล่ครับว่าผู้หนึ่งผู้เดียวน่ะบ่ให้บ่อยากให้มานะ
อ่าเป็นทีม แม่น
ที่เป็นอุ่นๆ
อ่าคือมันก็ว่าพรว่าพรมันก็มีหมู่คือกันบ่หล้าเลาก็มีหมู่มาคือกันนั่นน่ะเพิ่นก็ไปนำกันเด้
แม่น
ไปสิแล้วมันจะม่วนน่ะคนที่อยู่ไปมันม่วน
เออ เออ
เอาแบบนี้
ไป
คือ
ซะบ่ซั่นเปลี่ยนบรรยากาศให้กับ
อ่า
พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งหลายมุมมองนำ
เราคันเราสิไปถ่ายแต่หม้องเก่าๆซ้ำๆเดิมๆก็ก็ FC เพิ่นก็บ่อยากเบิ่งเนาะอ่า
และบ้านอ้ายสวนเราตอนนี้ดำเนินการฮอดไสซะบ่แสน
เออก็ข้อยก็มีงบมาแล้วแต่ว่าข้อยยังบ่ได้สั่งไปกับมื้อนี้เลาก็บ่อยู่บ้านเด้เลาก็ไปหาเมียเลาหั้นเด้ข้อยก็เลยบ่ได้เข้าไป
เออนั่น
อ่าเพราะว่าอีกอย่างเราก็กำลังเข้าไปเด้เราก็กำลังเข้าไปบ่ได้พออั่นประมาณสองอาทิตย์ส่ำนะเราก็กำลังระดมหรือว่ากำลังรวมรวมงบอยู่หั้นนะอ่ามันก็บ่ได้พอเด้อ่าพี่น้อง
มีที่ไป บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราเองก็คือเว้าแน่หั้นแหละ
บ่อยากเว้าให้เพิ่นเข้าใจเนาะว่าเอ้าว่าคือไปหม้องอื่นได้เลยว่าซั้นเอ้า โอ้ คันมีหลายหม้องแฮ่งอยากไปหลายหม้องเดะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ เออ เฮา
หลายคนซอย
เออ เฮาหลายคนช่วยก็เนาะ
ผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่ท่านใดซอย
บางเทื่อบางท่านเพิ่นก็บ่ได้ช่วยผู้หนึ่งผู้เดียวแม่นบ่ ช่วยผู้นี้แหน่ ช่วยผู้นั้นแหน่ซี้หั้นนะ อ่า อันนี้ก็อยากอธิบายให้เข้าใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่มื้อมื้ออื่นบัดซื้อข้าวมาให้ตู้ช่วยอีกเด้อระเบิดแหละ
อ่า
มา
<laughs>
มากินแกงพ่อพี่นะ
เนาะพี่น้องเนาะ เอาอันใดก็ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะที่ว่าให้ความคิดความเห็นเข้ามาแล้วก็เบิ่งชมทางเราพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อันใดก็มีหยังก็คอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ก็อยากอธิบายให้กับอ่าเอฟ
อ่าเออ อันใดที่เราตอบได้เราก็ตอบ
ซี
อันใดที่ตอบบ่ได้ก็ตอบบ่ตอบพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่นมาอู้งานบ่เจ้านี่บ่แม่นอู้งานเนาะ
บ่แม่นอู้งานใดเนาะ สิอู้งานจั่งใดเนาะ เออ เพราะว่า
อ่าถามเบิ่งกันแหล้วเนาะอย่าว่า เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจไปแบบนั้นหั้นนะว่าแท้
เออสมมุติว่าบ่แซ่นไป อ่า เพราะคือคือเว้าน่ะงบมันก็ยังบ่ได้พออยู่หั้นเดะ ยังบ่ได้พอโดยตรงเดะ คือมัน เรามีเป็นบางอย่างคือบ่แซ่นเคยบอกหั้นแหละ เออ แต่ว่าเราก็ยังบ่ได้ไปสั่งหยังมา เราก็ไปแจ้งเพิ่น หากก็ไปแจ้งข่าวเพิ่นเมื่อวานนี้เดะ อ่า ว่าสิซื้อไม้กับค่าช่างหั้น แต่ต่อไปก็ยังบ่ทันมีว่าน่ะ ผู้ใดอยากมี <laughs> ผู้ใดอยากมีหยังก็ เออ สมทบกันเข้ามา บ่แซ่นก็บอกอยู่ คันอยากให้มันแล้วไว <laughs> เนาะ
ไปหิวข้าวแล้วไปนะ
เฮ็ดแล้วว่ะ ฮะ
หิวข้าวแล้วไปนะ
หิวข้าวก็จักซื้อแหน่ เวลากายหาทางมาน่ะเห็นปิ้งกอกปิ้งไก่จ้ำออกจ้ำเอ็นก็แวะซื้อแหน่เป็นหยังอยู่นี่
มันรถฝนตกดิ นี่นะ
เออ อันนี้เราหิวข้าวเด้เขาว่า
เห็นมากล้วยพอตู้ไอ้จูเลย้
เอ ย
หิวรู้ก่อนดิ
เออ ตั้งเว้าให้เว้าอย่าให้ว่าแชทให้ได้นี่นะ
นี่นะกล้วยกล้วยว่า
<laughs>
กินได้ใช่ป่ะ
เออกินมะกล้วยนำประตูนี่ก็ได้นี่ เออ ประตูหรือว่าประตูมีหยังกินสู่กินกะ
อืม
เออมีหยังอยู่บ่ใต้กิน
เพิ่นอยากฮะ เพิ่นเลย
มีอย่างนี้ป่ะ
กินมะกล้วยกับข้าวนี่ก็ได้นี่
เออกิน
หรือว่าหมากหาพันเลยฮะ
หยังซะ คือมีเลขมีเบอร์ข้างในบาดนี่ หึ
เอ้าตาดีเท่าเนาะเจ็ดแปดสี่เก้าว่ะแม่
โอ้ เนาะ
เอาเลยตู้จักลาเขียนให้นี่ฮะ
<laughs>
รู้รู้ว่าตอนโปรแชนชื่อบ่เห็นไหมล่ะ
เออ
เอ้าเนาะที่ตัวเอฟซีแล้วพี่น้องเอ้ยนะแต่ถ้าเพิ่นรักเขียนให้ได้จ้ะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เสื้อกอไว้เบิดทุกคนแหละได้ยังบ่จิตใช่ไหมบ่จิต
แม่นแล้วแหละ
โอ้ย
หรือ
เออ
มาใช่ไหม
ว่าเจ้ามีเสื้อหนังบ่
นี่เรียบร้อยแล้วเราตอนนี้เดี๋ยวนะ
ใส่ใส่ให้น้องจะพ่นไปให้ได้ประตู
ไปทำแล้ว
หึ
ไปซื้อบัตรซื้อเพิ่น
แต่มันเติมเงินบ่ค่อยได้เล่นเน็ตบ่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้
บ่มี
อันนี้บ่แซ่นบอกให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินหาคำ
โอ้ยพอบ่บอก ไปไปเก่ามามันก็มา
เออ
บอก
เมื่อยบอกจั่งใดก็เมื่อยบอกก็ยังไปหั้นแหล้วเนาะ
เออ เอ อเฮาว่าอยู่ว่าอยู่นึง คนจะคู่นักได้ว่านี่ได้
ผู้หนักบ่ได้บ่ได้ยินบ่
เออ บ่อยากลิ้นนะพี่หลานได้เห็นบ่ส่วนกองว่าว่าพอฮะมันพอถามก็ข้างแล้วลงเลยๆซื่อ
อืม เออก็ค่อยค่อยบอกค่อยเว้าไปเนาะ
ๆโอ้ย
หาเงินหาคำมายันบัดเอ่อค่าฟืนค่าไฟแหน่นั่นนี่แหน่ซี้นะ
เออเออ
อ่าเสียนำบ้านนำเมืองเพิ่นอีกเนาะ
งานใส่ไปแล้วเออ
อ่า
นี่ละ
แนะนำไปแหล้วคันแนวใดมันสิได้เงินได้คำมาเราก็เฮ็ดคือยามนี้
เออเออ
อ่าสมมุติว่ามีจิหล่อเราไปหาจิหล่อมาขายเออยามนี้น่ะ
อืม
แล้วก็ อ่ามันช่วงเห็ดออกก็ไปหาเห็ดมาขาย ได้คันเราดุมันน่ะ
เออ เออ
คันเราดุน่ะจั่งใดก็ได้ก็จั่งใดก็มีเงินใช้
แต่คนนั้นแหละพอไปเออ
สิบสามพันก็ไคกว่าบ่ได้อยู่เดะเนาะ
เราจะเฮ็ดอันที่
อืม
ไปให้ปวกมาขายเขาเออ
คือบ่จะลองยังได้หลายดอกอยู่ขึ้นมาเอา
ว่าอันให้ปวกก็โลนึง
บ่ได้สานบ่ล่ะติบข้าวน่ะ
เออฮะก็เศร้าจากมันมองอันนั้นใหม่มัน
บ่มีไม้บ่
เออมันมีมันมันไปน้ำเท
อืม
ความบ่ได้ ไม่คือมันอันนี้เห็นสั้นๆ
บ่ได้ไม้นี่ไม้ไม้นี่มันสานบ่ได้
โอ้ย
เออ
มาจากไผบ่แม่นแนวสาร
มันบ่ได้เออ
เออ
นั่น
เออ
มันบ่ได้มันบ่แม่นแนว
บ่ได้
เออ
ไม้ไปบ้าน
เล่ใหม่อันบ่บ่แซ่มาให้นะทำไมตัวนี้มันจะจะคอยมาเนี่ย
อืม
คอย
มันเป็นไม้แบบ
เออคันไม้ตัวนี้คือว่าเป็นไม้เนี่ยมันเป็นเอาน่องหนึ่ง เหนียว คันว่ามัน แรงเลยบ่เอาก็ได้คอยแป๊บแป๊บ
แม่นไม้พอกระเทินนี่นะสิแก่ดีก็บ่แก่
เออบ่แม่นไม้ ไม้อันนี้มันไม้คอยได้ไม้นี่
สิอ่อนดีก็บ่อ่อนนี่นะมันเป็นไม้แบบเอาเอาห่าวหมานๆเนาะ
โอ้ ข้อย
อืม
ข้อยก็บ่
เบิ่งก่อน
ข้อยก็ตัดไม้ให้เลาข้อยก็ จักเชือกแนวใดแล้ว
ได้เงินรับบ่เสียแล้วมาให้ได้ได้เงินหกเจ็ดแสนได้ก็ได้เงินที่เขาเจ็ดแสน
โอ้โธ ได้หลายเถอะ
เออ
หกเจ็ดแสน
ไม้ลำเดียวละเจ็ดแสน
เออ
เนาะ
เออ
เบิดเท่านั้นแล้ว
เดี๋ยวนี้ห้าสิบพันได้หนึ่งห้าสิบ
อื ม
ห้าสิบ
หลาย
อืม
ไอ้เนาะดีถือว่ามี
ยังเถื่อ
เออ
มีผลดีที่ตั้งแต่
เออแต่คอยได้เนี่ยตัวนี้ลูกเอ้ย
อ่าเดี๋ยวเห็นนี่นะ
เออคันเรามันก็สานได้อยู่แต่แต่ถ้าพอแต่ถ้าพอว่าจั่งใดก็ยังสานอยู่นั่น
เออ อืม เอาตัวนี้ตัวไม้เนี่ยตัวเขาใส่น้ำตอดได้
เออ
วิทน้ำเลยปั๊วเลยเห็นได้
อืมเอาน้ำมัดบ่ นั่นน่ะพ่อทักอยู่น่ะลงใช่น่ะเอามือจีกอยู่เลย
ไป ว่านี่ว่าจะเอาไม้บักเสพอดีน้ำมากเลยอามาบ่ได้เลยยา
อื
พากันลอยบานเลยพอดีพอดีคิว
ม ไปฮ้อนในบัดนี้
อัน
เลย
แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี้น่ะมันบ่แม่นไม้ไผบ้านนี่น่ะ
ไป
บ่
ไปเฮาบ่ตุว่าแต่สิเดินทางไปแล้วเด้อ
ไม่ เออ สวัสดีลูก
พุ่นแหละเดี๋ยวจั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอออ่ะ ตลอดปลอดภัยเลยเด้อ
ทางเฮาก็สิพากัน
อ่าทุกหมู่ทุกคน
ไปบ้านพักก่อนบัดนี้
เออเอาอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ฮะ
บ้านพักบ่
เออ
ห้องไปเช่าห้อง
ไปหาหม้องพักเด้เนาะ
เออ
ตกใจยังอะนะ
นี่ นี่ ท่านนี่เขา
อยู่เข้าเลยตกใจแล้วเนาะ
เขาได้ลุกลุกมาค่ะ
<laughs> เนาะว่าว่าบ้านพักสิก็ตกใจว่าดิ
คนพุ่นแม่มันจะมีเลย
เออ
เลยยังออกเลย
เออ
ไปมันกันบ่ตุ
อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อทุกคนเด้ออยู่ดีมีแห้งอ้าว
<laughs>
เลขยังเกี่ยวมึง
เออ
อืมเขาว่าเล่นแบบเบื่อป่ะ
โอ้ย
ว่าเลขยังละเมื่อ
เอาแบบประธานได้คิดได้เนี่ยได้เอ้ย
เขาใช้ตัวนี้เลย
ฮะ
แบบประธานได้คิดได้เนี่ย
เออแบบนั้นได้คิดได้
นั่นแม่รู้แล้วนั่น
เออ
เรียกรู้
เออเขาใช้มันพยายามมันจะดิ้นเลย
เฮ้ย
เราเปรียบเทียบใส่ไปอย่าง
<laughs> โอ้ไม่กระเพื่อคือไม่กระเพื่อวะ
เออ
ดีนะนี่นะแม่เด้อ
นี่เลย
ดีแต่เราบอกว่าคือโจทย์พวกท่านครับ
ก็มองทางที่เฮาสิไปน่ะมันรถใหญ่ไปบ่ได้เจ้าก็ก็สิพากันขี่รถมามื้อนี้นะ ขี่รถจักรมามื้อนี้น่ะแล้วก็กับมีเวียกแน่เนาะเข้าไปหั่นน่ะก็เลยพากัน อ่าพากันมาพร้อมกันมื้อนี้น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่บ่มีเวียกบ่ไปแล้วพี่น้องน้ำกายบ้าน
อ่า มันทางเส้นทางลำบากหั้นแหละ
มีเวียกมี
อ่า เส้นทางเส้นทางมันคือข้อยไปมื้อนั้นมื้อนั้นน่ะบ่จิตบ่ได้ถ่ายเบิดซื่อๆมื้อนั้นน่ะมื้อไปมื้อนั้นน่ะ
ขึ้นไปก็เห็นนะนะว่าแบบมันโหดแบบใดแบบนี้
เดี๋ยวที่ท้ายเนี่ย
ข้อยก็จักสิอธิบายให้ได้นะไปเบิ่งนำกันมื้ออื่นพู้นแหละ
ตาเนาะ ไปไปนำไปได้พี่
อ่า
อา
น้องแต่ว่าต้องไปกับทางทีมงานเนาะอ่ามันจัง
อ่า บ่คันรถจักรน่ะไปแบบนี้สบายไปได้อยู่ด้วยน่ะ
สมมติว่ารถคันหนึ่งชาติก็พอเขา
รถใหญ่น่ะมันไปบ่ได้รถใหญ่น่ะ
เขาแบกเขาก็ห้ามเนาะ
อืม
เอาสองคนห้ามไม่ได้เลย
อ่าแล้วมีเหตุผลเด้
อืม
เออ
อ่า
สี่คนนี่แต่มันบอกเขาว่า
ตู้จุ้ยมีเหตุผลพี่น้องเอ้ย
ไปสองคนไปน้ำพีก็ว่า
อืม
อ่า
เออ
ไปสี่คนอยู่ไปน้ำคน
อืม
เออ
หมอเขาเนาะแล้วไปสองคนนั้นผู้นี้ใครเลยเจ้าชิเมื่อจะชิปะผู้นี้เลยอ้าวเฮ็ดไม่ได้บ้านี่
อ่า อ่า
คนสี่คนก็ได้ผู้หนึ่งเท่าจบ
ไปถามไม่ถามถามไม่ได้
เออ ถามก็ยังได้
เออถามไม่ได้เนาะ
สองสองคนเมื่ออยู่นี่อยู่บนคนเจ็บเด้อผู้หนึ่งเมื่อ
เออ เออทำหาแห่งดีเนาะ
โอ้ให้ให้นี้
หาแห่งดีก็อยู่หาคนดี
เฮาจักคนน่ะ
หาแล้วหาหกแล้วหา
ห่าน
เออ
คนแห่งหลายเพิ่ม
หลายคนเนาะ
เออ
แห่งครับ
ขาดแต่ว่ามันเผยเอาเนาะมันเผยบ่ได้มานำ <laughs> เจ็ดคนดูแลเจ้า
เออ
อืม มันเผยแล้วก็จักจั่งใดพี่น้องเนาะลำหน้าแล้วแล้วก็มิดจีรีเลย
เออเห็นหน้าเห็นเห็นตาเลยเนาะเพื่อนตา
เออ ผู้ใดคำแต่เก่าก็มีแต่ช่วงแล้งผู้ใดแล้วเขาได้น้ำผู้ใดเราไปนำก็ได้
โอ
ช่วงนี้เราก็ค่าเวียกค่างานนำไร่นำนาคือว่าแหละเนาะ
้
หาป้างกันกันนะ
อ่า
เก็บหอม
ฝนตกลิ้นที่แฮ่งไปเที่ยวจอบไปเรื่อยแหล้วนี่
ส่งมาเนาะเดี๋ยวมาฝาก
อ่า
มันจะแบกมันตลอดไปเนาะเป็นมานี่
อืม
เป็นหน้าตานี่
<laughs> ไปออกเดินทางเฮาบัดนี้เนาะ
อ่ะมีแห้งเด้อ
ไป ไปไปไป
ไป
อืม
เดินทางพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ปลอดภัย
ถามได้ขึ้นมา
อืมเนาะพี่น้องเอ
โอ้ไปเฮ็ด้อ่าไม่อะนะไม่ตี้
ย ไปยังบ่ทันได้ฮอดได้ถึงหม้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็
มันบอกไกลไรจะไปหาจุดชุมโซ่ไปหาหน้าท่อกับแปดลักแรกขันยาง
พากัน บ่มันยังบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำมันนะมันค่ำก่อนน่ะนะ
ชั่วโมง อืมคำก่อนอืม
อ่ามันสิค่ำก่อน
ลงแบบนั้นก็ยังไม่ให้แรงซ้ำเอาไปคำแล้ว
จะค่ำก่อน
อืมไปใครไปนอนได้
เฮาก็อยากไปเออโอ้ก็ไปนอนพุ่นเขาอยู่พุ่นมีบ้านพักใครอยู่มันบ่มีน่ะมันบ่แม่นในเมืองเนาะชนบท
เออ เออ
บอกว่าเพื่อนประตูสัญญาณจวดกับที่นอนอยู่ดอก
<laughs>
เออก็นอนอยู่ก็ไปยัง
บ่นะมันเป็นนะบ่มีสัญญาณนี่
ไปเอาลักมาตั้งอยู่เด้อบ่ตุ
คุณเรียกขึ้นกุกอะไรแล้ว
เมานะสัญญาณ
<laughs> เออ
ฮะ
ไปไปไป
นี่
เตรียมตัว
คนข่อยว่าเด้อ
ฮะ
คนข่อยเด้
โอ้โหผ่านเนาะ
บอกโอ้ยเนาะ
อ่า
เอาอยู่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายบ่ อืม
ไปข่อยไปก่อน
เนาะเห็นว่ากันติ สันตูดกันได้บัดนี้
มาหาเพชรไปก่อนเหรอ
เออ
เออ
มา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 ตามมาตามมา
อ่า เท่รู้จักลูก
เออ ซื้อไม้บ่นี่
<laughs> ฮะ
ซื้อไม้บ่
ซื้อใหม่จังได๋เบิ่งนี่กว่า
เออ
มันจนดันสิเพอีกแล้ว <laughs> ยังว่าซื้อใหม่อยู่
พอซื้อสิไปเมื่อขี้ต้มอมว่าโว้ยไปบ่ร่อยยา
เออ ไปไป
อ่ะ
ไปลงลงคลิปอยู่อันมองรักสัญญาณก่อนเด้อ
เออ โอเค
ไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาฮอด หม่องเฮาลงคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะมุ่งหน้าเข้าไป บ้านพักเนาะโอ้ มงองมาแงงแต่ละคนเนาะ อ่าฝนตกฝนดินมาได้ก็แข้งนะเนาะ <laughs> ใครได้ลงคลิปนะไปทางไหนก็ได้ต่อบัดนี้เนาะ
แล้วถ้าได้คลิปกับบ่มีความหมายกับบ่ได้ให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งนำกันนะ
<laughs> กินข้าวกับบ่แซ่บติ
เขาก็บ่แซ่บมันก็บ่รับ ไอ้ที่ได้เบิ่งนำกันแล้วคือนอนรับนอนม่วน
<laughs> ฝนตกฝนดินมาได้ก็แข้งดิพวกเนี้ย
แรง
น้ามาแกล้งก็ลุย
จนโลก
<laughs> อู้เบิ่งข่อยสิจอดรถบ่นี่เสื้อมันสิล่มใส่ปะตาเด้ ว่าตา
เด้เจ้าก็จะให้มันล่มกูวะ
มันเคยได้แล้วข่อยน่ะ
ว่าดอกขี้ดื้อปานนั้นเนาะ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ยนางชำราบเนี่ยไปเฮ็ดหนังนั่งถ่าลงคลิปเนี่ย
มามารอบนี้มาอัน อ่ามาอีกวันนี้โดดพี่น้องเอ้ยเนาะหม่องที่เราเคย อ่า แวะกินข้าวกินน้ำเนาะ มาบัดนี้โดด เป็นบ่แหละพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศเลยดิ
อืม ข้าวเพิ่นก็เขียวงามบ่แหละเนาะโอ้ทางเพิ่นคันได้ไปชี้อยู่บ้านเฮานี่คักเนาะ
เอ้า
แต่กี้บ่ได้เป็นอันนี้ไดเพิ่นถมใหม่เด้นี่น่ะ
เบอร์หนึ่งแล้วเลย
เออ
ใช้แบบนี้
อันนี้เพิ่นเฮ็ดยามฝนได้เด้นี่น่ะ
อันนี้แล้วคอยบอกกันว่า แล้วบ้านพีนเพิ่นเอามาถมนะ
แปลว่าเฮาเอาดินแล้วก็เอาเอาเอาแห่ตัวนี้มาโหยใช่เนาะ
อ่า
เอ
แบบแบบต้องเฮ็ดยามฝนไหนตัวนี้นะ
อ เออเฮ็ดยามฝน
เพราะว่าให้ให้ดินตัวนี้งี้
มันมันชุดเด้ให้มันยุบลง
อ่าก็ไปเฮ็ดยามแรกแล้วบัดโตบ่ลาดหัวแตกได้ปาดโคโคโค
มันมันมันก็บ่เข้าเนาะ
บ่เข้า นี่เพิ่นเฮ็ดยามฝน
แม่นเพิ่นเฮ็ดยามฝนข้อยเห็นอยู่ตอนเพิ่นเฮ็ดน่ะช่วงนั้นข้อยเข้ามาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่
อืม
เฮ็ดเด้
แต่ว่ายามแล้งก็ต้องซีดน้ำให้ดินมันชุ่มมันก็เพิ่นเอารถโลลีด
อืม เออคักอีหลีพี่น้องเอ้ยทางบัดนี้เนาะได้ทางเข้าบ้านเฮาส่ำนี้โอ้ย
พอเป็นหมู่บ้านก่อนเขาสิเฮ็ดใหม่
พอใจนะ นี่บ้านเฮานี่ปีนี้น่ะเขาว่าเก็บเงินก็บ่พอเทอยู่ข้างในเก็บเงินน่ะเฮ็ดไว้ซี้ก่อนเนาะ
บ่เพิ่นสิออกแผนใหม่ล่ะ
ฮะ
พอได้ยินเพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิออกแผนใหม่
ออกแผนได้ใดอีกล่ะ
ที่นี่รัฐบาลบ่แซ่น
โอ
บ่เพิ่นสิเอาเพิ่นสิติดหนี้โครงการแล้วก็เอาเอาทางใช้ก่อนแล้วก็
้ ผ่อนบ่
น้อยเก็บ เพราะว่าที่ใดเฮาก็สิเสียเงินเฮ็ดอยู่แล้วสินะ
ทุกปีบ่
อ่าก็เลยก็เลยเอาทางได้ใช้
แต่ว่าบ่ให้บ่ให้ลูกบ้านเฮ็ดได้คันว่าสิ
โอ้บ่แล้ว
มีแต่ว่าให้เพิ่นรถอันนั้นมาเฮ็ดด้วยใด
ให้โครงการเขาเฮ็ดเลย
เออ
แล้วอยู่หั่น
เฮาก็เก็บเงินผ่อนเพิ่นแต่ละปีก็ง่ายบ่ได้
แม่น อ่า
อันนี้
ก็ฮู้อยู่เสียเงินเนาะ
อันนี้เฮาเสียเงินไปแล้วลูกบ้านพากันเฮ็ดก็มันบ่ไหวเนาะมันมันช้า นึกเฮ็ดน่ะเฮ็ดได้น่ะเฮ็ดได้แต่ว่ามันช้า
บางคนเขาก็บ่ไปนำก็มี
โอ้เนาะมันก็เฮ็ดแต่ละมื้อไผก็ไปเวียกไปงานเนาะ
ได้เพิ่นแล้วเนาะข้อยได้ยินเพิ่นเว้าแล้วจังว่าเพิ่นสิเห็นดีเห็นงามเบิดผู้คนได
บ้านบ่ต้านี่กำลังเริ่มเฮ็ดนี่เนาะ
ฮะ
บ้านเจ้ากำลังเริ่มเฮ็ดบ่
จะถามเลย อ่าเชื่อข่อยบ่
เพิ่นว่าเออกำลังเล่นอยู่เพิ่นว่า
อ่า
เข้าไปนั่นก็ดีคือกันจังซี่แหละ
บ่อยู่เพราะว่า
แต่ว่าเพิ่นมีแผนว่าสิอ่าบ่จักได้เพิ่นจังบ่แปลงปีนี้เนาะ
บ่ได้เพิ่นเพิ่นมีแผนไว้แล้วเพิ่นว่า
อืม อื
บ้านข่อยนั่น
ม
บ้า ย่าน สิเฮ็ดคือกันอยู่ แต่ว่าทางบ้านคงใหญ่แบบว่าเฮ็ดแล้วมัน คัก โอ้ให้ลูกบ้านเฮ็ดบัดเสียเวลาเวลาเขาหาเงินอีกเนาะบัดเก็บเงินนำเขา
อืม
บัดเวลาเฮ็ดทานคนมันก็บ่มีเขาว่า
อืมเนาะ ให้แล้วแล้วบ่ว่าแต่ละคน ไปนั่งอยู่ห้องมันเป็นหยังซะพากันนั่งแต่คนอยู่นี่
เอาเฮ้ยได้แล้วบัดอันกลับลงมาใหม่คือเก่า
เอามันเอาเลอได้น่ะ มันเอาเลอได้น่ะ เอาเลอไปนั่นน่ะ บ้านพักก็อยู่ไกลไกลเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณ สี่สิบลัก บ้านพักกันไหน เออ มองเขาสิไป มองเขาสิไปพักได้สี่สิบลักเลยนึกว่านอนอยู่เฮือนตู้จุยดีบ่
พอดีเติมน้ำมันหาเทื่อเลยมานี่ มือเช้าเติม
บ่มื้อนี่ต้องแบบ เอาน้ำมันใส่กระตุกไว้มื้อ
เออใส่ตู้ไงไว้นี่
แม่นอีแม่นอี
เออใส่ไว้นี่
ได้เฮ้ยได้แล้วมันกลับใหม่นี่
เออบ่เป็นหยังเราลงไม้ก็ได้
อ๋อ เอาเป็นแน่ ได้แล้วบัดเริ่มใหม่เบิดนี่ สบายตีนี่คือ บ่ของเฮาได้เลย
เป็นไรแต่ละคน ความรู้สึกตอนนี้
สบาย
สบาย <laughs> เออมาจิตเด้จ้ะกินฮอดลูกกินฮอดเมียอยู่นี่โพดล็อกเจ้ากะ
ไม่รู้ก็กินฮอดอยู
มาละมื้อละมื้อละมื้อละคืนก็ได้
่ เอ้ยเว้าเล่าเนาะใช่ไรเล่าเห็นว่าก็ได้ เออเอาแต่ความจริงมาเว้าเล่นเจ้าก็
เออเนาะ
มาได้อยู่ว่าแชนมาได้อยู่
เออเออว่าอะไรอยู่บ่
มาได้อยู่
เออเนาะ
เอ่อไม่ใช่ว่ามื้อนี้ มัน เสียใจตรงที่ว่าเฮาไปบ่ฮอดแหละมื้อนี้
บ่ต้องเสียใจมื้ออื่นจังไปไหม
ข้อยอยากไปมื้อนี้แต่มันมันเป็นไปบ่ได้
โอ้ย เนาะข้อยก็อยากไปมื้อนี้แหละข้อยก็อยากไปฮอดไปถึงนี่แต่มันเวลาเฮานี่แหละมันบ่ให้นำนี่เจ้าไปเจ้าก็
เนาะ
ออกมามืดคือคือแล้วแหละบัดนี้เจ้า
มืดเด้ทำมาไปเนาะ
ว้ายไปก็มืดดีแล้วบัดนี้มันก็เสี่ยง ความเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงได้บัดนี้
เสียงเนาะมันบ่เห็นเนาะเห็นหุ่งเห็นเรื่อง
เออ เพราะว่ามันเขตชนบทเฮาก็บ่ฮู้อะพี่น้องมันทางเปลี่ยวๆอยู่นะทางเปลี่ยวๆตามป่าตามรองไปเฮาก็บ่บ่คักปานใด อ่า ว่าเวกก็เคยเข้าไปอยู่แต่ว่าไปนำกันมาหาน้องอเบยตอนน่ะ
แม่น
เออ
น้องเอาเบย
เออฮอดน้องอเบยอยู่เออฮอดน้องอเบยเนาะอันอันตอนนั้นน่ะอย่าอย่าทางตอนนั้นตอนนั้นน่ะบัดนี้จากจากจุดชุมไป
กายไปหันอีกบัดนี้
ไปพุ่นอีกบัดนี้
กายบนเวทางเพิ่นน่ะกายลง
บัดนี้เข้าไปกระชอกกระแชกบัดนี้เนาะ อืม
อืมมีแต่มื้อ
แต่ว่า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 ยากบ่มันก็ทางสำหรับรถจักรที่เราไปกันไปซี้น่ะมันบ่ยากอ่ามันบ่ยากอยู่แล้วแต่ว่ามันก็เปื้อนเปื้อนไปมันก็เปื้อนอยู่แล้วทางน่ะมันเปื้อนอยู่แล้วแต่ว่า
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวนั้นเนาะ
เออแต่ว่ามันมันเวลาเรานี่แหละเราไปแล้วเพื่อเราสิถ่ายคลิปถ่ายหยังบัดนี้หลายคนบัดนี้ผู้นั้นผู้นี้แหน่ถามฝนก็ตกบัดนี้หั้นน่ะอ่าสุดได้บอกไผติเอออธิบายให้เจ้าเข้าใจนำ
คิดเช้าๆดิ
<laughs> อย่าใจว่าอยากไปนี่นี่นะ
คิ ดเช้าๆเนาะ
เออ
เอออยากไปมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ปกติก็เห็นบ่บ่แสนเคยพากลับนะมีแต่ไปต่อรถ
เนาะแต่ก็บ่เห็นคือพาลงดิ
เออวันนี้เพิ่นอ่านไว้ได้เห็นบ่แฮงเลย
เอออ่านเวลาเห็นแล้วบัดนี้เนาะ
เพิ่นเบิ่งน้ำน้ำเขตอะดิ
เออเพิ่นเบิ่งเวลาเห็นแล้วมันมันเป็นไปบ่ได้อะนะ
เป็นไปบ่ได้ก็เลย
ต้องกลับ
กลับ
อืม
ตั้งหลักก่อน
แม่น
มันเป็นไปบ่ได
มื้อ เฮามาตั้งหลักมาอ้ยู่ครึ่งทางเนาะตั้งหลัก
บัดนี้สิไปบ้านพักนี่ประมาณสี่สิบกิโล
ว่าฉันไปอยู่เฮือนตู้โจยไปยังนี่
<laughs>
น้ำมันเนี่ยเนาะบ่สลีเนาะไปแล้วเนาะ
คืนหลังนึงอะคืนหลังนึงแล้วก็บ่ได้นอนสิ
เออ อ๋อ
<laughs> บ่มันก็ยากไดเฮามันมันมัน
อำนวยความสะดวกให้เราบ่ได้
มันมันบ่คือเฮานอนบ้านพักเด้เนาะ
เออแม่นนะ
เออแต่ว่าหมุนไปอยู่ก็เสื้อผ้าแพรก็บ่ได้เตรียมมานั่นน่ะเนาะบ่เด็กเสื้อคาคิงมานี่ก็ฝนตกใส่ก็เปียกบ่ได้เนาะ
อืมต่างหมู่บ่
คิดว่าสิแบบจวดมื้อเดียวได้เลยว่าซั่น้
โอ ยมันบ่ได้มื้อเดียวนะ
เออ
คันเฮามาบ่คันคือเฮาอยู่พี่แล้วมื้ออื่นน่ะเฮาเฮาไปโลดก็บ่ก็บ่ได้นั่นใดก็ไวอยู่ใดอ่ามื้ออื่นคันเฮาอยู่แถวนี้รถมันก็มันก็บ่ได้มันก็บ่ได้ยากก็บ่ได้ไกลได้แหละอ่ามันมันมันเพราะว่าจากบ้านเฮามานี่ก็มันก็หลายกิโลเด้
บ่ได้ก็คันว่ามื้อเจ้า
ร้อยหนึ่งได้ข่อยจับเบิ่งแล้วจากเฮือนเฮาจากเฮือนข่อยมาฮอดบ้านตู้จุยนี่ร้อยหนึ่งร้อยกิโลโลด
ร้อยกิโลติ
เออบัดนี้จากนี่ไปพุ่นร้อยสี่สิบบัดนี้
ตัวบุกเด้อจะจ้างเขาบ่นี่เนาะ
เออร้อยกิโลโลดเลยเอาฮอดร้อยเลยนี่เห็นบ่นี่เจ้าเบิ่งไว้นี่ของเจ้านี่มันสามร้อยเลยเห็นบ่นี่นี่นี่สามร้อยเลยนะ
เนาะ จ้า
<laughs>
เดี๋ยวคันแรกนะก่อนนะ
เออ
คันใหม่
เที่ยวแรกเนาะ
เดี๋ยวแรกออกงานซึกนักเลย
เออตัว
ภาคไก่เลยนะ
เจอศึกหนักแล้วรถบดชาลีหน่อยเนาะเออเออเออไปใส่เนาะพี่น้องว่าบัดหลายมันยืนยาวเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็เว้าอ่าซุมแซวเว้าเล่นเว้าหัวกันไปนำแน่เนาะ
ว่ามื้อนี้มันไปบ่ฮอดเนาะ
อ่าแม่นแม่น
ก็เลยว่าเอ้าไปไปตั้งหลักอยู่แถวครึ่งทางก่อน
แม่นแม่นแม่นไปไปหากินข้าวกินน้ำพุ่นแหละเฮาก็
กินดีได้บ่เซน
ฮะ
กินข้าวแลงบ่
เอากินข้าวแลงได้บาดนี้ได้เจ้าสิว่ามันจักหมูค่ำเลยเด้นี่เฮ้ยรถข่อยสิล่มแล้วว่าต้าคือออกแท้นี่
เดี๋ยวมีไฟบอดมันเนาะ
ไปขอตัวลำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสำบายดี